วันนี้ออกมาตุนอาหารเด้อพี่น้องเบิ่งฝนจ้ะ black เลยนะคะ เยอรมนี summer นะคะ วันนี้ออกมาตุนอาหารนะคะ ออกมาตุนอาหารอีกรอบนะคะ ไม่ได้เป็นกระต่ายตื่นตูมนะ แต่ว่าเราต้องตุนของก่อนนะคะ ตอนนี้มีผู้ติดเชื้อมากขึ้นอีกแล้วนะคะ เราตุนอะไรได้เราก็จะตุนนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศ คือมืดไปหมดทุกด้านนะคะ
เราก็กลับมาถึงบ้านกันแล้วนะคะ วันนี้เราไปซื้อของร้านไทยมานะคะ นี่นะคะ ก็ได้ผักมาเยอะนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อันนี้เป็นมะละกอนะคะ แล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะ ที่ได้มาวันนี้นะคะ แล้วก็กระเจี๊ยบนะคะ ลูกกระเจี๊ยบสีเขียว กระชายนะคะ ข่าได้มา2นะคะ ข่า แล้วก็พริกไทยนะคะ พริกไทยสดนะคะ อันนี้ แล้วก็มะเขือนะคะ เขาเรียกมะเขือตอแหลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็มะเขือพวง เอ้ย มะเขือเปราะนะคะ พูดผิด มะเขือเปราะได้มา2นะคะ กระเจี๊ยบของเราได้มา2แพ็คนะคะ นี่ กระเจี๊ยบได้มา2แพ็คนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นผักใบชะพลูนะคะ นี่ใบชะพลูนะคะ นี่นะคะ ใบชะพลูนะคะ แล้วก็ได้มาม่ามานะคะ ทั้งหมด10กว่าห่อนะคะ ของเรานะคะ ซื้อมาม่ามาตุนนะคะ ซื้อข้าวสารมาเพิ่มอีก1กระสอบนะคะ อันนี้เป็นถุงเก่านะคะ อันนี้เป็นกระสอบใหม่นะคะ แล้วก็ซื้อขนมจีนมานะคะ วันนี้เนมชอบกินขนมจีนนะคะ ซื้อขนมจีนมา 1 2 3ห่อนะคะ ขนมจีนนะคะ กักซื้อตุนนะคะ ซื้อตุน ก็หน่อไม้นะคะ อันนี้หน่อไม้เอาจะออกเปรี้ยวนิดนึงนะคะ จะเอามาทำซุปหน่อไม้นะคะ ได้มา2ห่อนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นหน่อไม้ไม่เปรี้ยวนะคะ อันนี้หน่อไม้อร่อยนะคะ จะเอามาทำเป็นต้มจืดใส่กระดูกหมูนะคะ อันนี้ นี่นะคะ นี่เป็นหน่อไม้ ก็ได้น้ำมันพืชนะคะ มา2ขวดนะคะ นี่นะคะ เนมชอบกินตัวนี้นะคะ ผักชีมานะคะ เนมก็มาถึงเนมก็แช่น้ำเลยนะคะ เพราะเนมอยากได้รากนะคะ เดี๋ยวเนมจะเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ ตัดเสร็จแล้วนะคะ นี่ ก็ได้สับปะรดมานะคะ อันนี้นะคะ สับปะรดนะคะ อันนี้มะนาวนะคะ ได้ตะไคร้มานะคะ เนมแกะออกจากถุงแล้วนะคะ เนมก็จะแช่น้ำไว้นะคะ เพื่อให้ต้นงอกออกนะคะ นี่นะคะ เราก็ได้มีดอีโต้มานะคะ นี่เอามาสับหมูนะคะ มีดอีโต้นะคะ เอามาสับกระดูกนะคะ เพราะที่บ้านนี้ก็ไม่มีมีดอีโต้ใหญ่นะคะ นี่นะคะ เป็นกระทะจากร้านไทยนะคะ ที่ได้มาวันนี้นะคะ เนมก็มาเผานะคะ ให้มันร้อนแล้วก็ลองทอดกุ้งชุบแป้งแล้วนะคะ กระทะก็จะเลอะๆหน่อยนะคะ ประมาณนี้ นี่นะคะ กระทะทรงลึกนะคะ ไข่เค็มนะคะ ไข่เค็มนะคะ เราซื้อมา 4 ยูโร.99 นะคะ ได้ 6 ฟองนะคะ ไข่เค็มนะคะ ทำส้มตำไข่เค็มนะคะ นี่พริกมา 2 แพ็คค่ะ พริกเขียวกับพริกแดงนะคะ เอาไว้ตำส้มตำนะคะ สวยมากนะคะ เนมก็ได้ปลามา 2 แพ็คนะคะ อันนี้เป็นปลาไม่มีปลาทูนะคะ เนมก็เลยเอาเป็นปลาโอมานะคะ ตัวนี้เป็นปลาโอนะคะ อันนี้ก็เป็นปลาสลิดนะคะ ปลาสลิด9เดี๋ยวนะ 9 ยูโร.99 นะคะ ก็ตีเป็น 10 ยูโรแล้วกันเนาะนี่นะคะ ปลาสลิดนะคะ นี้เป็นกุ้งแชบ๊วยนะคะ กุ้งขาวนะคะ เนมก็ได้มา 1 แพ็คนะคะ ได้แพ็คใหญ่นะคะ อันนี้ก็กินได้อยู่หลายวันนะคะอันนี้ เครื่องในไก่นะคะ เครื่องในไก่เนมก็ได้มา 3 แพ็คนะคะ เนมเอามาแช่แล้วเนาะ 1 แพ็ค 2 แพ็ค แล้วก็ 3 แพ็คนะคะ เครื่องในไก่นะคะ เนมอยากกินนะคะ นี่ 1 2 3 แพ็คนะคะ เป็นกุ้งชุบแป้งทอดนะคะ ที่เราซื้อมาจากร้านเอเชียนะคะ เราก็แบ่งออกไปทอดแล้วนะคะ แล้วหลังจากทอดเสร็จแล้วเราก็มาแช่ฟิตไว้นะคะ นี่ก็ซื้ออาหารนะคะ เห็นไหมคะ อาหารมาตุนนะคะ ของที่แช่ฟิตได้นะคะ อันนี้สำหรับคนไม่กินเนื้อสัตว์นะคะ ทอมน้อยนะคะ เขาจะกินแบบไม่มีผักไม่กิน ไม่มีผักนะคะ ก็จะซื้อมาแช่ฟิตไว้ให้นะคะ ประมาณนี้ อันนี้ของแฟนนะ นี่ของทอมน้อยนะ อาหารที่แช่ฟิตนะคะ ที่เราตุนได้เราก็จะตุนไว้นะคะ แต่ละช่องแต่ละช่องก็เยอะนะคะ ที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นของผู้หญิงเนาะ ผู้หญิงทุกคนก็ต้องมีนะคะ อันนี้นะคะ ซื้อมาตุนไว้นะคะ ส่วนเนมก็ได้คอลลาเจนนะคะ คอลลาเจนมานะคะ ตัวนี้นะคะ หนึ่งตัวนี้นะคะ อีกหนึ่งตัวสำหรับของเนมนะคะ วันนี้ ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นผลไม้นะคะ วันนี้เนมก็ได้เชอร์รี่มานะคะ ถุงเบลเลอร์เนมก็กินไปบ้างแล้วนะคะ นี่นะ เชอร์รี่หวานมากนะคะ ต้องกินในทุกๆปีนะคะ ปีละครั้งนะคะ เชอร์รี่นะคะ